อ่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เรื่องราวนะคะของสาวลำไยไหทองคำแล้วก็อดีตแดนเซอร์ชายในวงนะคะอย่างหนุ่มบอสหรือว่าเต้าบอสคุณผู้ชมซึ่งก็คือว่านะคะจู่ๆเนี่ยก็มีเรื่องให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้จับพิรุธนะคะจับสังเกตกันอีกครั้งหนึ่งเมื่อลำไยเนี่ยได้ไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะและจู่ๆทางด้านของเต้าบอสนะคะหรือว่าหนุ่มบอสนี่แหละก็ได้ลงสตอรี่ไปต่างประเทศเหมือนกันซึ่งก็เป็นคลิปนะคะที่เราขึ้นมากันบนหน้าจอนี้เลยคุณผู้ชมคะโดยช็อตนี้เองนะคะก็คือว่ามีผู้หญิงนะคะที่เห็นเพียงแค่ข้างหลังเท่านั้นผมนะคะยาวด้วยแล้วก็ใส่เสื้อสีดำถ้ามองไปที่กางเกงเนี่ยก็เป็นกางเกงสีเทาด้วยเหมือนกันนะคะซึ่งช็อตนี้เองเนี่ยก็ไม่เห็นหน้าหรอกคุณผู้ชมพร้อมกับนะคะในสตอรี่ดังกล่าวนี้ของหนุ่มบอสก็มีการตัดไปนะคะที่วิวอื่นๆด้วยและก็ยังมีอีกสตอรี่ถัดมานะคะของหนุ่มบอสที่เจ้าตัวกำลังเดินข้ามทางม้าลายนะคะใส่กางเกงสีเทาอีกเหมือนกันเสื้อสีดำอีกเหมือนกันค่ะซึ่งหลายต่อหลายคนนะคะแฟนคลับชาวเน็ตที่ติดตามทั้งลำไยแล้วก็หนุ่มบอสอยู่แล้วต่างก็มีการนำมาเทียบช็อตจับพิรุธกันฉ่ำเลยแหละว่าเอ๊ะสรุปแล้วสองคนนี้เนี่ยเขาอยู่ต่างประเทศด้วยกันหรือเปล่านะคะเพราะว่าเมื่อมีการเข้าไปส่องนะคะในช่องทางสตอรี่ของสาวลำไยลำไยค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ใส่เสื้อสีดำปล่อยผมนะคะขณะที่นั่งอยู่บนเครื่องบินซึ่งก็เรียกได้ว่านี่แหละแฟนๆก็นำมาเทียบช็อตนะคะลงในโซเชียลพร้อมกับแฟนคลับคนอื่นๆก็เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นทั้งบอกนะคะว่าน่ารักนะคะบอสใหญ่วันนี้ชุดคู่ที่สุดแหละน่ารักนะคะฟินแลนด์เห็นแล้วชื่นใจจังเลยบางก็บอกต่อนะคะว่าน่ารักทั้งคู่ผมเหมือนพี่ลำไยนะคะกระโดดข้ามทางแบบเขินๆน่ารักยายบอสนะคะเขาเรียกว่าชุดคู่ไหมรองเท้าเหมือนกันไหมนะคะน่ารักมากอ่ะแล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะแฟนคลับคนอื่นๆเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์ทายกันต่ออีกเหมือนกันบอกนะคะว่าทายไม่ถูกแต่หวยนะคะน่ารักมากขอให้มีความสุขกับวันพักผ่อนมีความสุขมากๆกับความรักที่มีให้กันนะคะน่ารักมากๆรักทั้งคู่นะคะน่ารักบางคนก็บอกนะคะว่าชุดคู่น่ารักมากๆทริปญี่ปุ่นกาน่ารักนะคะงุ้ยใจแม่แม่ฟูไม่ไหวกรี๊ดฟินนะคะชุดคู่น่ารักและก็มีอีกหลายตอนหลายคอมเมนต์นะคะจากแฟนๆจากชาวเน็ตภายหลังจากที่เห็นสตอรี่ดังกล่าวนี้ของหนุ่มบอสหรือว่าเต้าบอสรวมถึงลำไยไหทองคำคุณผู้ชมที่แลดูเหมือนว่านะคะจะคล้ายคลึงกันเอามากๆสำหรับชุดของทั้งสองคนนะคะรวมถึงสตอรี่ดังกล่าวของหนุ่มบอสนะคะที่เปิดสตอรี่มาเนี่ยก็เห็นเป็นเพียงแค่ผู้หญิงที่เดินไปข้างหน้านะคะปล่อยผมยาวแล้วก็นะคะสวมใส่เสื้อสีดำรวมถึงแอบเห็นกางเกงนะคะเป็นสีเทาด้วยก็เลยทำเอาแฟนๆเนี่ยแห่เดากันสนั่นแหละว่าเอ๊ะสรุปแล้วนะคะทั้งสองคนเนี่ยเขาอยู่ต่างประเทศด้วยกันหรือเปล่าอ่ะคุณผู้ชมอันนี้เนี่ยก็เป็นการแห่เดากันไปนะคะเรื่องจริงเนี่ยจะเป็นอย่างไรจะใช่หรือไม่ใช่นะคะอันนี้ก็ต้องรอติดตามรอดูนะคะรอฟังจากปากทั้งของลำไยแล้วก็หนุ่มบอสกันต่อไปอีกทีนึงค่ะ